นายกหารือกับประธาน ADB ชื่นชมไทยช่วยพัฒนาภูมิภาคนี้ พร้อมหนุนลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของไทยค่ะ ในห้วงการประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภาคกลุ่มแม่น้ำโขง หก ประเทศครั้งที่ แปด นครคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้เข้าหารือกับนายมาซาสึกุ อาซาคาวะ ประธานธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือ ADB ภายหลังการหารือ นายจิรายุทธห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้สรุปสาระสำคัญถึงการเข้าหารือดังกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีขอบคุณ ADB สำหรับการสนับสนุนไทย โดยเฉพาะการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่ง ADB สนับสนุนเงินกู้และความช่วยเหลือทางวิชาการต่างๆการสนับสนุนของ ADB ช่วยให้ไทยสร้างรากฐานสำหรับการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ พร้อมทั้งชื่นชม ADB สำหรับการให้ความช่วยเหลือด้านเงินกู้แก่ภาคเอกชน ซึ่งถือเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ และหวังว่า ADB จะร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะทางในการพัฒนาเครื่องมือทางการเงิน เพื่อช่วยให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวว่าประเทศไทยได้กำหนดเป้าหมายหลักในการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า แม้ไทยเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และจำเป็นต้องสร้างการไหลเวียนของการเงินสีเขียว หรือการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อลดมลภาวะจากภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อความพร้อมในการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประธาน ADB กล่าวว่าไทยและธนาคารพัฒนาเอเชียมีความร่วมมือกันมายาวนาน และพร้อมจะส่งมอบความรู้แนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ไทยอย่างยั่งยืนด้วย ซึ่ง ADB และไทยได้มีการจัดทำแผนความร่วมมือด้านโครงการเงินกู้และความช่วยเหลือทางวิชาการระหว่างกัน ครอบคลุมทั้งโครงการการพัฒนาโครงสร้างพื้นถนนการบริหารจัดการน้ำ รวมทั้งการส่งเสริมเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของไทย ซึ่ง ADB พร้อมกระชับความร่วมมือกับไทย เพื่อเร่งการพัฒนาเศรษฐกิจของไทย รวมทั้งเพื่อสร้างความเจริญให้แก่ภูมิภาคนี้ด้วยค่ะ